สวัสดีครับ LONGWELL มุ่งมั่นที่จะสร้างและพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องเชื่อมไฟฟ้า เครื่องมือช่าง และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง ให้มีคุณภาพสูงสุด มีบริการทั้งก่อนและหลังการขายอย่างมืออาชีพ เพื่อส่งมอบความพึงพอใจ ตอบสนองความต้องการของลูกค้าและผู้ที่เกี่ยวข้อง
นโยบายคุณภาพของผลิตภัณฑ์LONGWELL คือ คุณภาพทนทานบริการสุดยอด พัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ในส่วนของบุคลากรLONGWELL มุ่งมั่นที่จะเป็นองค์กรแห่งความสุข เพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับพนักงาน และที่สำคัญLONGWELL มุ่งมั่นที่จะพัฒนาธุรกิจเพื่อคืนกำไรสู่พนักงาน และตอบแทนสู่สังคมค่ะ
LONGWELL เราได้ผ่านการรับรองระบบบริหารงานคุณภาพ ISO 9001 ซึ่งเป็นการยืนยันว่าผลิตภัณฑ์ของเรานั้นผ่านการควบคุมคุณภาพ 100% รวมไปถึงงานบริการด้านต่างๆ เรามีทีมสาธิต และทีมคอยให้คำแนะนำนอกสถานที่ เพื่อให้ทราบถึงประสิทธิภาพของสินค้า และการใช้งานที่เหมาะสมของหน้างานนั้นๆ LONGWELL มีศูนย์บริการณตัวแทนจำหน่ายครอบคลุมทั่วทั้งประเทศ เรามีบริการฮอตไลน์สายด่วนที่คอยให้คำแนะนำคำปรึกษา บริการด้านข้อมูลต่างๆ ให้แก่ลูกค้าตลอดเวลา LONGWELL ยังมีหน่วยงาน CRM ที่คอยติดตามความพึงพอใจ ข้อเสนอแนะ รวมทั้งข้อร้องเรียนต่างๆ เพื่อนำข้อมูลเหล่านั้นมาพัฒนาและปรับปรุงคุณภาพสินค้าและบริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ตัวแทนจัดจำหน่าย ผู้ประกอบการลูกค้าผู้ใช้งาน เกิดความพึงพอใจสูงสุดตลอดไป
มิตรเจริญเคเบิลเวิร์คเริ่มจดทะเบียนการค้าเมื่อปีพ.ศ. 2543 ต่อมาปีพ.ศ. 2548 ได้จดทะเบียนในรูปแบบบริษัทจำกัด จัดจำหน่าย สายไฟฟ้า เครื่องเชื่อม อะไหล่ และอุปกรณ์เชื่อม ต่อมาบริษัทได้เล็งเห็นความสำคัญของการสร้างแบรนด์ของผลิตภัณฑ์ เพื่อนำมาซึ่งความมั่นคงของธุรกิจ ปีพ.ศ. 2553 วิทยานิพนธ์ของกรรมการผู้จัดการ คุณมิตรชัยขาวนิ่ม ในระดับศึกษามหาบัณฑิต หัวข้อ การศึกษากลยุทธ์การสร้างแบรนด์ ได้จัดทำขึ้นโดยทุกขั้นตอนของการดำเนินการวิจัย ได้ประยุกต์ใช้กับการปฏิบัติจริงของผลิตภัณฑ์เครื่องเชื่อมไฟฟ้า ภายใต้แบรนด์ LONGWELL โดยผู้บริหารและทุกคนในองค์กร มีหลักการยึดมั่นในแก่นแท้ของแบรนด์ที่ว่า LONGWELL คุณภาพทนทานบริการสุดยอด ดังนั้นผลิตภัณฑ์เครื่องเชื่อมไฟฟ้า LONGWELL ส่วนใหญ่ได้ผ่านการทดสอบ เช่น MMA 215 ผ่านการทดสอบประสิทธิภาพการทำงานต่อเนื่องที่ 100% จากสถาบันทั้งจากในและต่างประเทศมากกว่า 9 สถาบัน นอกจาก MMA แล้ว LONGWELL ยังมีผลิตภัณฑ์ TIG MIG พลาสมาคัตผลิตภัณฑ์เหล่านี้ล้วนได้รับใบรับรองและผ่านการพิสูจน์จริงมาด้วยเช่นกัน ฉลากประหยัดไฟประสิทธิภาพสูงเบอร์ 5 อีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่ LONGWELL ได้รับจากกระทรวงพลังงาน ทั้งนี้เพื่อช่วยให้ผู้บริโภคได้ประหยัด และชาติได้ประโยชน์อย่างแท้จริง ด้วยความมุ่งมั่นของการสร้างแบรนด์ LONGWELL นำมาซึ่งความน่าเชื่อถือในการเพิ่มของผลิตภัณฑ์ใหม่ตามมาอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น power tool อะไหล่ ลวดเชื่อม แผ่นตัด เจีย และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง โดยนโยบายคุณภาพของระบบ ISO ที่ว่า คุณภาพทนทาน บริการสุดยอด พัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เหล่านี้ล้วนสนับสนุนให้แบรนด์ LONGWELL ก้าวไปอย่างไม่หยุดยั้งนำมาซึ่งความพึงพอใจ และตอบสนองความต้องการของลูกค้าอย่างแท้จริง LONGWELL เป็นแบรนด์ที่ได้รับการคัดเลือก เพื่อใช้ในงานแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติ ตั้งแต่ครั้งที่ 24 ในปี 2553 เป็นต้นมา LONGWELL ได้รับการคัดเลือกเพื่อใช้ในงานแข่งขันทักษะวิชาชีพ ระดับภาคและระดับชาติ ตั้งแต่ครั้งที่ 19 ในปี 2553 เป็นต้นมา อีกทั้งได้รับการคัดเลือกเพื่อใช้ในการแข่งขัน งานราชมงคลวิชาการวิศวกรรมแห่งชาติ ตั้งแต่ปี 2558 ตลอดมา จนถึงปัจจุบันด้วยเช่นกัน การสนับสนุนที่ LONGWELL ได้เกื้อหนุนให้เกิดการพัฒนาของวงการการศึกษาอย่างต่อเนื่องนำมาซึ่งโล่เกียรติยศอีกมากมาย เหล่านี้ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติตามนโยบายที่ LONGWELL ได้ยึดมั่นเสมอมาด้วยเช่นกัน ด้วยความมุ่งมั่นของการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ปีพ.ศ. 2562 บริษัทมิตรเจริญเคเบิลเวิร์คจำกัด ได้รับเลือกให้เป็นสถานประกอบการดีเด่น จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ปีพ.ศ. 2563 บริษัทได้รับความไว้วางใจในการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ส่งเสริมพัฒนาด้านเทคโนโลยีงานเชื่อม ระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ร่วมกับบริษัทมิตรเจริญเคเบิลเวิร์คจำกัด สร้างความภาคภูมิใจให้ผู้บริหารและทีมงานเป็นอย่างยิ่ง อีกทั้งเป็นพลังที่สนับสนุน ให้ทีมงาน LONGWELL พร้อมที่จะขับเคลื่อน และก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง LONGWELL คุณภาพทนทานบริการสุดยอด พัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง